สวัสดีค่ะคุณลูกค้าตะกร้านี้จะเป็นกางเกงลายช้างลายสก๊อตมีทั้งขายาวและขาสั้นนะคะราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์สดเท่านั้นค่ะตัวละ36บาทปกติทางร้านจะขายอยู่ที่ตัวละ150บาทนะคะวันนี้ให้ลูกค้าซื้อได้ในราคาเพียงตัวละ36บาทเท่านั้นค่ะเป็นกางเกง free size ผ้านิ่มผ้าเบาใส่สบายยืดได้เยอะเอวได้ตั้งแต่24ถึง36เลยค่ะเอวใหญ่กว่านี้ก็มีนะคะคนสูง170ก็ใส่ได้มีให้เลือก7สีอยากได้สีไหนจิ้มดูในตะกร้าได้เลยค่ะหรืออยากได้หลายสีให้ลูกค้าเลือกสีแล้วเพิ่มลงรถเข็นไว้ก่อนนะคะแล้วค่อยกดสั่งซื้อในรถเข็นอีกครั้งค่ะมีเก็บเงินปลายทางราคานี้หมดแล้วหมดเลยนะคะแล้วอย่าลืมเก็บคูปองส่งฟรีที่ตะกร้าเหลืองก่อนสั่งซื้อนะคะคุณลูกค้าแม่ค้าฝากคุณลูกค้าเคาะจอเคาะใจกดแชร์กดติดตามแม่ค้าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้าตะกร้านี้จะเป็นกางเกงลายช้างลายสก๊อตมีทั้งขายาวและขาสั้นนะคะราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์สดเท่านั้นค่ะตัวละ36บาทปกติทางร้านจะขายอยู่ที่ตัวละ150บาทนะคะวันนี้ให้ลูกค้าซื้อได้ในราคาเพียงตัวละ36บาทเท่านั้นค่ะเป็นกางเกง free size ผ้านิ่มผ้าเบาใส่สบายยืดได้เยอะเอวได้ตั้งแต่24ถึง36เลยค่ะเอวใหญ่กว่านี้ก็มีนะคะคนสูง170ก็ใส่ได้มีให้เลือก7สีอยากได้สีไหนจิ้มดูในตะกร้าได้เลยค่ะหรืออยากได้หลายสีให้ลูกค้าเลือกสีแล้วเพิ่มลงรถเข็นไว้ก่อนนะคะแล้วค่อยกดสั่งซื้อในรถเข็นอีกครั้งค่ะมีเก็บเงินปลายทางราคานี้หมดแล้วหมดเลยนะคะแล้วอย่าลืมเก็บคูปองส่งฟรีที่ตะกร้าเหลืองก่อนสั่งซื้อนะคะคุณลูกค้าแม่ค้าฝากคุณลูกค้าเคาะจอเคาะใจกดแชร์กดติดตามแม่ค้าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้าตะกร้านี้จะเป็นกางเกงลายช้างลายสก๊อตมีทั้งขายาวและขาสั้นนะคะราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์สดเท่านั้นค่ะตัวละ36บาทปกติทางร้านจะขายอยู่ที่ตัวละ150บาทนะคะวันนี้ให้ลูกค้าซื้อได้ในราคาเพียงตัวละ36บาทเท่านั้นค่ะเป็นกางเกง free size ผ้านิ่มผ้าเบาใส่สบายยืดได้เยอะเอวได้ตั้งแต่24ถึง36เลยค่ะเอวใหญ่กว่านี้ก็มีนะคะคนสูง170ก็ใส่ได้มีให้เลือก7สีอยากได้สีไหนจิ้มดูในตะกร้าได้เลยค่ะหรืออยากได้หลายสีให้ลูกค้าเลือกสีแล้วเพิ่มลงรถเข็นไว้ก่อนนะคะแล้วค่อยกดสั่งซื้อในรถเข็นอีกครั้งค่ะมีเก็บเงินปลายทางราคานี้หมดแล้วหมดเลยนะคะแล้วอย่าลืมเก็บคูปองส่งฟรีที่ตะกร้าเหลืองก่อนสั่งซื้อนะคะคุณลูกค้าแม่ค้าฝากคุณลูกค้าเคาะจอเคาะใจกดแชร์กดติดตามแม่ค้าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้าตะกร้านี้จะเป็นกางเกงลายช้างลายสก๊อตมีทั้งขายาวและขาสั้นนะคะราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์สดเท่านั้นค่ะตัวละ36บาทปกติทางร้านจะขายอยู่ที่ตัวละ150บาทนะคะวันนี้ให้ลูกค้าซื้อได้ในราคาเพียงตัวละ36บาทเท่านั้นค่ะ เป็นกางเกง free size ผ้านิ่มผ้าเบาใส่สบายยืดได้เยอะ เอวได้ตั้งแต่ 24 ถึง 36 เลยค่ะ เอวใหญ่กว่านี้ก็มีนะคะ คนสูง 170 ก็ใส่ได้ มีให้เลือก 7 สี อยากได้สีไหนจิ้มดูในตะกร้าได้เลยค่ะ หรืออยากได้หลายสีให้ลูกค้าเลือกสีแล้วเพิ่มลงรถเข็นไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยกดสั่งซื้อในรถเข็นอีกครั้งค่ะ มีเก็บเงินปลายทาง ราคานี้หมดแล้วหมดเลยนะคะ แล้วอย่าลืมเก็บคูปองส่งฟรีที่ตะกร้าเหลืองก่อนสั่งซื้อนะคะ คุณลูกค้า แม่ค้าฝากคุณลูกค้าขอจอขอใจกดแชร์กดติดตามแม่ค้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้าตะกร้านี้จะเป็นกางเกงลายช้างลายสก๊อต มีทั้งขายาวและขาสั้นนะคะ ราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์สดเท่านั้นค่ะ ตัวละ 36 บาท ปกติทางร้านจะขายอยู่ที่ตัวละ 150 บาทนะคะ วันนี้ให้ลูกค้าซื้อได้ในราคาเพียงตัวละ 36 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นกางเกง free size ผ้านิ่มผ้าเบาใส่สบายยืดได้เยอะ เอวได้ตั้งแต่ 24 ถึง 36 เลยค่ะ เอวใหญ่กว่านี้ก็มีนะคะ คนสูง 170 ก็ใส่ได้ มีให้เลือก 7 สี อยากได้สีไหนจิ้มดูในตะกร้าได้เลยค่ะ หรืออยากได้หลายสีให้ลูกค้าเลือกสีแล้วเพิ่มลงรถเข็นไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยกดสั่งซื้อในรถเข็นอีกครั้งค่ะ มีเก็บเงินปลายทาง ราคานี้หมดแล้วหมดเลยนะคะ แล้วอย่าลืมเก็บคูปองส่งฟรีที่ตะกร้าเหลืองก่อนสั่งซื้อนะคะ คุณลูกค้า แม่ค้าฝากคุณลูกค้าขอจอขอใจกดแชร์กดติดตามแม่ค้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้าตะกร้านี้จะเป็นกางเกงลายช้างลายสก๊อต มีทั้งขายาวและขาสั้นนะคะ ราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์สดเท่านั้นค่ะ ตัวละ 36 บาท ปกติทางร้านจะขายอยู่ที่ตัวละ 150 บาทนะคะ วันนี้ให้ลูกค้าซื้อได้ในราคาเพียงตัวละ 36 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นกางเกง free size ผ้านิ่มผ้าเบาใส่สบายยืดได้เยอะ เอวได้ตั้งแต่ 24 ถึง 36 เลยค่ะ เอวใหญ่กว่านี้ก็มีนะคะ คนสูง 170 ก็ใส่ได้ มีให้เลือก 7 สี อยากได้สีไหนจิ้มดูในตะกร้าได้เลยค่ะ หรืออยากได้หลายสีให้ลูกค้าเลือกสีแล้วเพิ่มลงรถเข็นไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยกดสั่งซื้อในรถเข็นอีกครั้งค่ะ มีเก็บเงินปลายทาง ราคานี้หมดแล้วหมดเลยนะคะ แล้วอย่าลืมเก็บคูปองส่งฟรีที่ตะกร้าเหลืองก่อนสั่งซื้อนะคะ คุณลูกค้า แม่ค้าฝากคุณลูกค้าขอจอขอใจกดแชร์กดติดตามแม่ค้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ